ครับผมสุรสิทธิ์ สุขผ่อง วันนี้ผมจะมาทำการทดลองสารละลายครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชาย วงศกร เหล็กโป้ จุดประสงค์ของกิจกรรมทดลองและอธิบายการละลายของตัวละลายชนิดเดียวกัน
เฮ้ยไอ้เนิร์ดแม่งเนียนว่ะ
ในตัวทำละลายต่างชนิดกันครับ
ตาแม่งเฉดแล้วมันเนียน
1 ใส่น้ำตาลทรายลงในหลอดทดลองขนาดกลาง2หลอด หลอดละ1ช้อนเบอร์ 1 2. เติมน้ำ 5 cm ลงในหลอดทดลองที่ 1 เขย่า และสังเกตการละลายของน้ำตาลทรายและบันทึกผล 3. เติมเอทานอล 5 cm ลงในหลอดทดลองที่ 2 เขย่า และสังเกตการละลายของน้ำตาลทราย และบันทึกผล
We go fast at the game we play. Who knows why it's gotta be this way? We say nothing more than we need. I say your place when we leave. This is what you came for. Lightning strikes every time she moves. And everybody's watching her, but she's looking at
สรุปผลการทดลองของ การสารละลาย ชนิดของตัวทำละลายมีผลต่อการทำละลายของสาร เพราะว่าน้ำตาลทราย จะละลายในน้ำเปล่าได้ดีกว่าเอทานอล
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet.